สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ วันนี้ตอนเช้ามาอยู่กับน้องกระต่าย น่ารัก พี่น้อง กินอาหารกันใหญ่เลย สวนสนามกันใหญ่เลย ไม่ต้องมาหาแม่ค่ะ หนูไปให้ท่านผู้ชมดูก่อนลูก หนูไปให้ท่านผู้ชมดูก่อนลูกค่ะ ตื่นขึ้นมายามเช้า หากินยามมื้อเช้าพี่น้อง น้ำใหญ่ๆก็เอาไว้ให้เพิ่นยามเว็นก็ได้อาบน้ำ เพิ่นก็สิเย็นสบายเพิ่นนอนเนาะพี่น้องเนาะ นี่สนใจตัวไหนก็สอบถามได้นะคะ เราเลี้ยงที่บ้านเอง เลี้ยงอยู่กับบ้านกับสวนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่จังหวัดจันทบุรี เลี้ยงแบบสะอาดเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ฟาร์มน้อยๆแต่ว่าทำความสะอาดซุมื้อ นี่ค่ะ ฟาร์มเล็กๆทำความสะอาดซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเตียงก็สิใหญ่เติบให้เพิ่นนั่น ได้แล่นเล่นเนาะพี่น้อง เตียงให้เพิ่นได้แล่นเล่นยามมื้อเช้าเอาเพิ่นออกมาปล่อยในเตียง ยามกลางคืนก็เอาเพิ่นเข้าเพราะว่าย้านแมวหมามากัดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ารั้วรอบขอบชิดอยู่แต่ว่าก็เฮาก็ย้านเนาะแมวมันก็ปีนมาได้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่กับน้องๆอย่าโลนะพู้นเสียงหมาข้างนอกหลายหลายพี่น้อง หมาข้างนอกหลายแล้วบ่กล้าปล่อยเพิ่นย้านเพิ่นตัวน้อยเพิ่นสิบ่ฮู้จักแล่นหลบหมาเนาะพี่น้องเนาะพู้นแม่บ้านก็เฮ็ดบ้าน เฮ็ดเวียกบ้าน พู้นหมาหลายเพิ่นบ่กล้าออกไปดอกแต่ว่าตัวใหญ่เพิ่นบ่กล้าพี่น้องแต่ว่าตัวน้อยเพิ่นกล้าอยู่ นี่ค่ะ สวนนำบ้านเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อก็ปล่อยเพิ่นถ้าเพิ่นบ่จื้นบ่แฉะ ถ้า จื้นแฉะย้านเพิ่นเป็นเชื้อราพี่น้อง นี่ค่ะ เลี้ยงแบบบ้านๆเลย เลี้ยงแบบบ้านๆเลยเพิ่นก็สิมีหลายสายพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เอนดี้เอนดี้แท้ นะพี่น้อง ก็สิเป็นไทยผสมเอ็นดี้นำ ไทยผสมเอนดี้แล้วก็เทดดี้แบร์ เทดดี้แบร์นั่นพี่น้อง เห็นบ่ กินน้ำ กินน้ำใหญ่เลยลูกกินน้ำใหญ่เลยลูก อันนี้บางเทีเพิ่นเห็นกล่องเพิ่นก็สิมาหาแม่ นี่เห็นกล่องก็สิมาหาแม่ เห็นกล่องบ่ได้เป็นเลยลูกเป็นหวัดเหรอ เอ้า <laughs> จามซิดๆ เดี๋ยวหายาให้กิน อยู่กับเพิ่นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มีความสุขดี นี่ นี่ไง หนูอยู่กับมามี แล้วก็เห็นแม่ กินน้ำลูก กินน้ำ โอ้ย อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ กินน้ำพี่น้อง พวกนั้นก็กินหญ้างับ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 อยู่หั่น เห็นปะ เห็นกันกินก็อยาก ไปกินนำกัน ไปกินนำกัน นี่ค่ะ สวยงาม เลี้ยงแบบบ่ให้เพิ่นสกปรกเด้อพี่น้อง สะอาด ทำความสะอาดเตียงซุมื้อเด้ ยามเพิ่นขี้ก็เมี้ยนไว้ ยามมื้อแลง อะไรลูกอะไร สอดส่องอะไร เห็นหม่ามี้ไม่ได้เลยมาสอดส่องเนี่ย เห็นหม่ามี้ไม่ได้เลยมาสอดส่องเนี่ย ฮะ สอดส่องอะไร สอดส่องอะไร สอดส่องอะไรคะ ยืนสอดส่องอะไรคะ คันแข้วพี่น้อง เห็นแล้วก็คันแข้ว พุ้นน่ะ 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 เป็นไรลูก เป็นไรคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ